สนับสนุนโดย อีเดมิสึ
เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันในช่วงที่สองครับหลังจากในช่วงแรกเนี่ยเรารู้กันไปแล้วว่า Grip Master เนี่ยเขามีหนังอะไรบ้าง
อื้อหือเยอะมาก
โอ้มีหนังส่วนหลังส่วนขาส่วนอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด
เยอะมากเยอะมาก ใช่
ครับ
แล้วตอนนี้เราจะมาดูขั้นตอนว่าการที่จะมาผลิตเป็น grip แล้วเนี่ยทำยังไงก่อนอันดับแรกครับพี่
ขั้นตอนแรกเลย
เมื่อเมื่อเราได้หนังมาเราก็จะมาวัดความหนาของหนัง
ครับ
นะครับเนี่ยอย่างอย่างอย่าง
อ๋ออันนี้คือ
อ๋อมีมีตัวหนีบตัวหนีบวัดขนาด
ที่น้องกำลังวัด ใช่เครื่องวัดความหนาเสร็จแล้วเนี่ยเอ่อได้เท่าไหร่เขาจะ mark ไว้ว่าความหนาเป็นเท่าไหร่เ
ครับผม
ครับ
พราะว่าเอ่อจะต้องเอาความหนาเนี้ยไปรวมกับเอ่อผ้าที่เอามาติดอีกครั้งหนึ่ง
เออ
ครับผม
เพื่อให้ได้เอ่อความหนาสุดท้ายตามที่เราต้องการ
ครับ
อ๋อ
นะครับ
ทุกอย่างที่ทำไปใน grip นี่มีผลในเรื่องของขนาดหมดเพราะฉะนั้นต้องต้องดูแลดีๆ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ขนาดที่จำเป็นต้องได้คือขนาดเท่าไหร่ครับ
เอ่อขนาดนี้จะต้องไม่เกินเอ่อจุดแปด
ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร
ศูนย์จุดแปดมิลลิเมตร
โหเล็กมากบางมาก
นะ
ครับผม
โอเค
นะ
วัดขนาดเสร็จปุ๊บ
แล้วพอวัดได้เสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปตัด
ก็จะตัด ก็จะตัดเข้าเครื่องตัด
ตัด
อ๋อนี่ไง
นะ
ตัด
โคอิ
เราเราก็จะมีบล็อกนะบล็อกมีบล็อกสำหรับพัตเตอร์สำหรับ
มีบล็อก
swinger แล้วแล้วแต่รุ่นที่เราจะผลิต
ครับผม ครับผม
อ๋อตัดออกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้แล้วก็
ใช่ถูกต้อง
ใช่
จะเทียบกับขนาดบล็อกนี้
ถูกต้อง
ใช่
นี่นี่นี่
ครับผมใช่
นี่
อย่างนี้
ใช่ถูกต้อง
เห็นไหม
ใช่ไหมแต่ว่า
อันนั้นขนาดไหนครับพี่
อันนี้ขนาดปกติ
อันนี้ขนาดพัตเตอร์ปกติ
พัตเตอร์ปกติแต่อันนี้ถ้าเป็น
นะ ตัวนี้ mid size ใหญ่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
mid size เห็นไหม mid size อันนี้มันไม่ได้ขนาดต้องเป็นใหญ่กว่านี้
ไม่ได้ขนาด
ครับ
ใช่โอเค
ครับ
อ่ะ
อืม
โอเคครับวัดไอ้นี่แล้ววัดขนาดวัดความยาวตัดเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
จะเอาไปทากาว
โอเคเดินต่อมา
โอเคมาพี่
ครับ
อ๋อตอนนี้ก็ได้ได้ขนาดแล้วอันนี้เป็น mid size
ครับเมื่อขนาดที่พอตัดเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะวัดความหนาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้แน่ใจว่าความหนาที่ได้นั้นน่ะมันมันมันได้จริงๆ
ชัวร์
ครับผม
ครับ
เมื่อเมื่อวัดแล้วก็จะ mark ว่าเป็นขนาดเท่าไหร่อย่างเช่นห้าก็คือจุดห้ามิล
อ่า อ๋อศูนย์จุดห้า
จุดห้ามิล
นะศูนย์จุดห้ามิลแล้วก็ศูนย์จุดเจ็ดนะ
มิล ครับผม
เสร็จแล้วก็จะทากาว
ครับ
นะเพราะฉะนั้นขั้นตอนเนี้ยไอตัวพื้นหนังด้านล่างเนี่ยจะต้องมั่นใจว่าไม่มีเศษ
ครับผม
ผงอ่ะจะต้องสะอาดเพราะฉะนั้นก็จะมีใช่ถูกต้องฮะ
เหมือนทำความสะอาดเลย ครับพี่แล้วพอเสร็จปุ๊บก็เอาไปประกบทากาวเสร็จปุ๊บก็รอ
ก็รอให้ให้พอพอหมาด
ครับ
ครับ
นะเสร็จแล้วว่าประมาณสักสิบห้าที
ผม ครับ
นะเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปติดเข้ากับผ้า
อ๋อนี่อันนี้พี่คนนี้เลยติดเข้ากับผ้า
นะ ผ้า ครับผ้านี่ผ้านี่ก็จะมีความหนาของผ้าอีก
ครับผม
เนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้อย่างสมมุติว่าพัตเตอร์เนี่ยความหนาหนังกับผ้าเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยจะต้องอยู่ใน
ครับ
range ศูนย์จุดเก้า มิลถึงหนึ่งจุดหนึ่ง
อ่า
มิลลิเมตรเนี่ย
อ๋อครับผม
อืมอืมอืมอย่างที่เขาบอกอย่างหนังที่วัดนั่นแค่ ศูนย์จุดแปด พอรวมมาแล้วอาจจะเป็น
ครับผม
ศูนย์จุดเก้า ถึง หนึ่ง
ครับ
ใช่ครับ
นะ
โอเคอ่ะต่อทากาวเสร็จแล้วยังไงต่อ
อ่านี่ นี่พี่เขาอัดนะ
อ๋อทากาวแล้วมาแปะใส่ผ้า
ทากาวแล้วแปะใส่
ผ้าเองก็ต้องมีมีกาวมีกาวทาไว้ก่อนแล้วนะใช่นะเสร็จแล้วเอ่อก็จะมาเรียงไอตัวหนังที่ตัดเข้ากับผ้า
มีกาวอยู่แล้วมันจะได้ติดแน่นอน
ครับ
เพื่อเตรียมเข้ากับเครื่องเอ่อกดทับเอ่อความร้อน
ครับผม
เพื่อให้เอ่อผ้ากาวมันบอติดเข้าด้วยกัน
ติด อ๋อโอเค
ครับผม
นะฮะ
นี่พี่เขากำลังทำความสะอาดอยู่เพราะว่าถ้าผ้าเนี่ยมันสกปรกมันจะไม่ติดมาก
ใช่
เดี๋ยวมันจะหลุดร่อน
และอีกอย่างถ้าถ้ามีเศษฝุ่นเนี่ย
ครับ
เวลาที่เสร็จแล้วเนี่ยพอสัมผัสปุ๊บมันจะเป็นรอยนูน
อ่า
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งความรู้สึก
ครับเป็น
เหมือนมีอะไรอยู่
จะรู้เลย
เออเป็น feel ใช่
ข้างใน โอเค แล้วทำไงต่อ อ๋อ ต้องต้องรอต้องรอพี่เขาอัดเข้าก่อน
ครับผม
โอเค
อันนี้คืออัดเสร็จแล้วนี่
นี่อัดอัดเสร็จแล้ว
อ๋ออัดเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้
นี่ไงอัดเสร็จแล้ว ใช่ไหม
ครับ
อัด
นี่อัดเสร็จแล้วอัดเสร็จแล้วตัวนี้อัดเสร็จแล้วระหว่างผ้ากับผ้ากับหนังนะครับ
ครับผม อ่ะโอ้ยเนียนเลย
เนียนกริบ
เป็นชิ้นเดียวกันเลย
ใช่ แล้วทำไงต่อครับ
เอ่อพออัดผ้ากับหนังเสร็จแล้วเนี่ยเอ่อ ก็จะไปติดโฟม
ติดโฟม
นะโฟมเอ่อก็ โฟมที่จะมีความหนาสองความหนาก็คือเอ่อ
ครับผม
ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตรกับหนึ่งจุดศูนย์
ครับ ครับ
นะครับเมื่อเอ่อความหนาระหว่างโฟมติดเข้ากับแผ่นผ้ากับหนังเนี่ย
ครับ
จะต้องได้ที่หนึ่ง หนึ่งจุดเก้าไม่เกิน
หนึ่งจุดเก้ามิลลิเมตรโอเค
นะหรือถึงถึงสองมิลนะ
ครับ
นี่นี่ก็ติดโฟมเข้าด้วยกันแล้ว
อืม
นะครับ
อ๋อ โฟม อ๋อโฟม
ผม
ติดโฟมนี่เพื่ออะไรครับพี่
บางๆนี่เอง
ความนุ่ม
อ๋อเพื่อความนุ่ม
แล้วก็ สองก็คือเมื่อเพื่อให้ได้ความหนารวมที่เราต้องการ
ครับ อ๋อ
โอ้นุ่มเลยปุย
เดี๋ยวนะ ผมเริ่มงง อันไหนจะเป็นฝั่งหน้าฝั่งหลัง อันนี้คือฝั่งที่เราใช้
เอ่อ เทปกาวสองหน้าอ๋อใช่อันนี้เป็นฝั่งที่เราใช้
ใช่ไหมฮะ อ๋อ มันจะม้วนอย่างนี้
ครับผม
อ๋อ โอเคเพราะฉะนั้นสีดำนี่คือสีกริป
ครับผม ใช่
โอเค
ใช่เพราะ
อ่าพอติดโฟมแล้ว
ติดโฟมแล้วก็จะไปตัดเพื่อให้ได้ไซส์ที่ตรง กับด้ามที่เราจะต้องทำ
ครับ
เช่นพัตเตอร์หรือ swinger
โอเค
ครับผม
อันส่วนใหญ่ที่เราที่เราดูขั้นตอนมานี่คือ grip อะไรเอ่ย
อ่าตัวนี้เป็น
พัตเตอร์
พัตเตอร์
นี่พัตเตอร์
พัตเตอร์นะครับโอเค
อ่ะแล้วต่อไปพี่
พอติดโฟมเสร็จแล้วปุ๊บ
จะไปตัดก่อนครับไปตัดไปตัด
ไปไหนต่อ ไปตัดให้ได้ตาม
ไปตัดเพื่อให้ได้ไซส์ตามตามที่เราจำการที่จะทำ
คือตัดตรงนี้เปล่า
grip
หรือว่า
ไม่ใช่ครับที่ที่เก่า
อ๋อที่
อัน
อ๋อไว้
เก่า
นี้เครื่อง
กับที่ที่เก่า อ่า สมมุติเราตัดเสร็จได้เรียบร้อยแล้ว
ก็จะไปทำโลโก้
ทำโลโก้ที่
ครับผม
ที่เครื่อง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 เอ็มเอ็มบอส
ที่ตรงนั้นโอเคเดินต่อมา
อ๋อนี่เขานี่โลโก้เลย
ครับ โลโก้ที่เราทำปัจจุบันก็มีสองอย่าง
ครับ
ครับผม
คือคือหนึ่งเป็นแบบฟอยล์
ครับ
สองเป็นแบบ burn นะ
ครับ
ซึ่ง
อ๋อส
จะใช้ความร้อนเพื่อเพื่อให้มัน
อ๋อแต้มติดไปเลย
เพื่อให้มันกดไหม้กับหนังนะ
อันนี้คือแบบฟอยล์
แบบฟอยล์ครับ
อ๋อ แบบฟอยล์จะออกมาเป็นสีเงินตามฟอยล์
ครับ ตามฟอยล์ แล้วแต่เลือกสีฟอยล์
ก็คือ อืม กดฟอยล์ลงไปให้มันเข้าไปในร่อง
ครับผม
อืม
โอเค อ๋อ ก็ออกมาเป็นแผ่นแบบนี้
เป็นไงปุ้ยไหนหยิบมาดูหน่อยซิสักอันหนึ่ง
ขอขอขออนุญาตหยิบดูนะครับอ่า
เฮ้ยอย่าขโมยเขาละกัน
มาเป็นแบบนี้ เห็นไหม
อืม
อันนี้ก็เป็นรูๆ อันนี้คือหนังอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นหนังหนังจิงโจ้ครับตัวนี้หนังจิงโจ้ตัวนี้เป็นสวิง
หนังจิงโจ้ สวิง
swinger grip
อันนี้เป็น grip ธรรมดาไม่ใช่พัตเตอร์
นะ ไม่ใช่พัตเตอร์ตัวนี้เองเนี่ยเอ่อเราทำเอ่อ
อืม
ทำรูรู
ครับ
หรือว่าไอเอ่อทำ perf perforate เนี่ยเพื่อที่ให้เวลาที่ไปจุ่มน้ำยาเนี่ยน้ำยามันจะ absorb เข้าไปได้ได้ดีได้ดี
อ๋อ โอเค โอเค ให้มันซึมเข้าไป
ให้ซึมเข้าไป
ให้ซึมเข้าไป
โอเค อ่า ได้แผ่นนี้ปุ๊บ เขาจะไปไหนต่อครับพี่ปุ๊
เสร็จแล้วก็จะไปเตรียมเอ่อที่จะเอ่อประกอบเข้ากับด้าม
โอเค
ครับผม
ไปทางไหน เดินไปทางไหนเอ่ย ที่นู้นโอเค
เชิญเชิญ
พี่
ด้านนู้นเลยครับด้านนู้น
ด้านนู้น ได้เป็นหนังออกมาเรียบร้อยเพราะว่าเพราะว่าหนังเนี่ยมันต้องไปพันเข้ากับเข้ากับด้าม
ใช่
ใช่ไหม
เนี่ย อันนี้ด้านนี้คือแกน
ด้ามด้ามคือด้ามตัวนี้ตัวนี้คือแกน
อ๋ออันนี้
นี่อันนี้คือแกน
บังเอิญว่าโอเคตัวนี้เขาใส่เรียบร้อยแล้วเตรียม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 ที่จะประกอบ
ครับผมเขาเตรียมเขาเขาเตรียมงานไว้เรียบร้อยแล้ว
โอเค
นะ
นี่คือแกน
ครับผม แล้ว
อันนี้
ครับ
ก็
ก็จะดูอันนี้ถ้าพัตเตอร์ก็จะเป็นแบบนี้ นะ
ครับผม
นี่นี่ก็เป็น
เป็น grip ธรรมดา
สวิง
อ๋อกิฟ
สวิง
สวิงธรรมดา
กิฟเหล็ก
ครับ
อ๋อมันก็จะมีแผ่นหนังที่มันมาจากตรงนู้นแล้วตั้งแต่ตรงนู้นที่เขาทำติดโลโก้วัดขนาดเสร็จเรียบร้อยก็จะมาอยู่ตรงนี้เตรียมเตรียมตัวพันเข้ากับแกน
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ครับ
โอเคต่อไป
อันนี้คือแผนกพัน
แผนกพันครับ
ครับผม
ทำยังไงเอ่ย
แผนกเย็บโทษ
แผนกเย็บ แผนกเย็บ
ก็ก็ดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูตั้งแต่เริ่มต้นเลย
อ๋อ ได้ครับได้ครับ
อันนี้ดีกว่า
เออ
อันนี้คือ grip พัตเตอร์
ใช่ ก่อนก่อนก่อนที่จะทำเอ่อทำการเย็บเนี่ย พนักงานก็จะเอาด้ามที่เราเตรียมไว้
ครับผม
ตัวด้ามที่เราเตรียมเนี่ยเราจะทาเขาเรียก primer เพื่อเคลือบผิวเพื่อให้เวลาที่เราลอกโฟมด้านหลังเนี่ย
ครับ
ครับ
มันติดหน้าสนิท
ครับผม
นะครับนะเพราะฉะนั้นก่อนก่อนจะติดเนี่ยเขาก็จะดูว่าตำแหน่งในการวางเนี่ย
อืม ครับผม
มันตรงตาม ตำแหน่งที่เราเราเซตไว้ไหม
ครับ
นะครับ
อืม
โอเค
หลังจากนั้นเขาจะลอกแผ่นไอตัวเทปเทปที่หลังเมื่อกี้เมื่อกี้ครับเออ
อ๋อนี่เป็นกาวสองหน้าที่เป็นโฟมอ่ะ
อ๋อมันเอาไว้ติดกาวทีนึงโอเค
ครับผม ครับ โอเคพี่ ทำต่อเลยครับ ปึ๊บ อ๋อ ก็จะไว้ขนาด นี่ตรงเป๊ะ
เราจะเราเออเราจะมี mark
มี mark อยู่
งั้นเวลาที่ ตั้งคลิปจะตั้ง mark ให้ตรงกัน
ติดเข้าไปปั๊บ
เพื่อให้แน่ใจว่าตำแหน่งโลโก้เนี่ยมันมันมันอยู่
มันอยู่ center จริงๆ
ตำแหน่ง center จริง
ครับผม
พนักงานก็จะรีดตัว
อ๋อเริ่มออกมาเป็นทรงแล้ว
ตัวตัวตัวโฟม
ครับ
ด้านหลังติดเข้ากับตัวด้าม
ครับ
ปึ๊บแกะออกมา
ได้ละ
ต้องรีดให้มันเข้ากับทรง
รีดไล่ลมเพื่อไม่ให้มีฟองอากาศ
โอ้โห
ไม่ง่ายเลย
เป็นไง ดูเหมือนง่ายนะ
ดูเหมือนง่ายไม่ง่ายเลย
นี่ พอเสร็จปุ๊บ
โอเคเสร็จ
ก็จะไป
ไปให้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 อีกฝั่งให้แผนกเย็บ
โยนไปให้เย็บ ครับผม
อ๋อ นี่พวกพี่เขาเย็บกันหมดเลย
นี่นี่อันนี้อันนี้เป็นส่วนส่วนส่วนเย็บ
อ๋อแต่เย็บเย็บเหมือนผูกเชือกรองเท้าใช่ป่ะครับ
ใช่ เย็บจะมีหลายหลายเอ่อหลายรูปแบบ
ครับ
ครับผม
เป็นแบบตัวตัว X ตัว V แบบ
ครับ
ผูกเครื่องเท้าหรืออีกแบบนึงก็จะเป็นแบบเอ่อแบบด้านข้างไปด้วยกัน
โอเค
แต่ตัวนี้เป็นที่ที่นิยม
ตัวแบบนี้ใช่ไหมผมเคยเห็นเหมือนแบบไม่ใช่เฉพาะ
ใช่
grip มันมีทำให้หลายแบรนด์อะไรอย่างงี้ป่ะครับพี่พี่จุ
ใช่ถูกต้องใช่
มีแบรนด์อะไรสามารถพูดได้ไหมเอ่ย
เอ่อได้ก็เราเราทำให้เอ่อคาราเว
Callaway ครับ
เราทำให้เอ่อคอบรา
Cobra ครับ
สกอตตี้
เอ่อสกอตตี้เคเมรอน
Scotty Cameron แหละที่ผมเคยเห็น
อ่า
เซอร์ก็ทีอ่ะ
Circle T เนี่ยใช้
อืม
ครับผม
grip หนัง
อืม
ใช่
ผลิตจากที่นี่หมดเลย
ที่นี่หมดเลยครับ
โอ้โห
มาจากที่นี่นี่เอง
จุดกำเนิดอยู่ที่นี่นี่เอง
แม่
โอเคเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการเย็บ มีอะไรพอเย็บเสร็จก็คือเสร็จเลยไหมครับพี่ปูหรือว่า
ถ้าเป็น swinger เนี่ย เมื่อเย็บเสร็จแล้วเนี่ยเราเราจะต้องไป จุ่มน้ำยา
จุ่มน้ำยา
ครับ
เพื่อให้มีความความเหนียว
โอเค
อื
นะส่วนพัตเตอร์เนี่ยเมื่อเสร็จแล้วเราจะ
ม
มาแว็กซ์ทาที่ผิวเคลือบผิว
อ๋อมาแว็ก
โอเค
นะ
ได้ งั้นเดี๋ยวขั้นตอนนั้น เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อว่าทำยังไงนะครับ
ได้ครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่
ได้ครับ ได้ครับผม
สนับสนุนโดย อีเดมิสึ